รู้สึกถึงความแตกต่างอย่างนี้ดีกว่านะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกไปซึ่งนั่นก็คือตัว Chevrolet ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งโฉมให้ดูรอบๆนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนๆครับวันนี้มาแปลกใช่ไหมครับผมวันนี้เรามากับรถยนต์ Toyota All New Hilux Champ นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอเรียกสั้นๆว่า Champ แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวไม่ใช่อะไรมันจะไปล้อกันนะครับผม Champ Revo นะครับผมหลายตัวนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ยทำการเรียกว่ารีวิวนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าถามว่าวันนี้ทำไมถึงกลายเป็นรถยนต์ไปได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าทำไปมันก็จะไปล้อกับรถตัวหนึ่งที่เราได้ไปรีวิวไปนั่นก็คือ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมถามว่าทำไมมันถึงล้อกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมบอกงี้ก่อนครับผมว่าตัวนี้เนี่ยผมชอบรูปลักษณ์ครั้งแรกที่เห็นในงานแฟร์นะครับผมวันนั้นก็มีเจ้าตัวสีดำนะครับผมเป็นตัวนี้เนี่ยตัว Champ นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับผมก็วันนั้นเนี่ยไปเที่ยวงานแล้วก็เห็นเฮ้ยรู้สึกชอบมากเลยนะครับผมเพราะว่ารูปโฉมของตัวรถเนี่ยคล้ายๆกับตัวเชฟโรเลตในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเราไปดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยโฉมมันคล้ายๆกันนะครับผมน่าจะทำออกมาล้อกันแต่ต้องบอกก่อนครับผมว่าเจ้า Champ ตัวนี้เนี่ยคือรถอเนกประสงค์นะครับผมไม่ใช่รถกระบะบรรทุกทั่วๆไปนะครับผมซึ่งถ้าเป็นรถกระบะทั่วๆไปนั่นก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำออกมาแตกต่างเลยครับผมเพื่อนๆอ่ะดูกันที่ข้างหลังก่อนนะครับผมตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัว Long Wheelbase นะครับผมซึ่งระยะเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย เมตรนะครับผมอ่ะในตัว Short Wheelbase นะครับผมก็จะต่างกันประมาณ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับผมสำหรับขนาดในการบรรทุกนะครับผมกระบะเนี่ยครับผมก็สามารถที่จะเปิดได้สามทางอ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับผมก็จะเป็นตะขอแบบนี้นะครับผมทั้งสองด้านนะครับนี่นะครับผมอันนี้เปิดข้างล่างนะครับผมก็จะมีเรียกว่าตะขอจับนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวปิดฝาท้ายเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับผมซึ่งจริงๆถ้าสมมติว่าเราไม่เอาตะขอจับเอาไว้มันก็จะห้อยลงไปข้างล่างได้นะครับผมเวลาเราทุกของบรรทุกอะไรนะครับผมเผื่อบางครั้งไม่สะดวกนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดได้อะถ้าสมมติว่าเราไม่ยึดตะขอไว้นะครับผมมันก็จะตกลงไปแบบนี้นะโอเคเห็นไหมครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าข้างๆนี้เป็นยังไงนี่นะครับ ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับผม ลักษณะของเขาก็คือเปิดได้สามทางนะครับ นี่ ก็เป็นอเนกประสงค์คาร์นะครับผมที่จะเอาไปทำเขาเรียกว่า Food Truck นะครับผมหรือว่าจะเป็น camping car นะครับผมที่คนจะเอาไปทำกันนะครับผมต้องมาต้องต้องต้องมาบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่เรามารีวิวเนี่ยเพราะว่าผมเห็นนะครับผมคนเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยครับผมไปออกแบบเอารถตู้นะครับผมไปทำเป็นเขาเรียกว่ารถบ้านนะครับผมแล้วก็เอามอไซค์ห้อยท้ายนะครับผมแล้วก็เดินทางพอสมมุติว่าเดินทางไปไหนที่นะครับผมก็เอามอไซค์เนี่ยลงไปขี่นะครับผมนี่ก็เป็นเรียกว่าอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมของการท่องเที่ยวในปัจจุบันนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอาไปทำ camping car อย่างเดียวนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเอาไปเป็นรถเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับผมเป็นรถสไลด์นะครับผมหรือว่าเอาไปทำเป็นรถขายอาหารนะครับผมหรือว่า รถอะไรก็ตามแต่ที่อยากจะทำสามารถที่จะตกแต่งได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูกันตรงนี้ครับผมในรายละเอียด ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะทำรถคล้ายๆเป็นทรงกล่องหน่อยนะครับผมก็เห็นได้สังเกตได้ก็จะเป็นทรงตัดหน่อยซึ่งจริงๆในประเทศไทยเนี่ยเราไม่เห็นรถทรงนี้กันดีกว่าส่วนใหญ่เขาจะทำแบบมนๆนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ทำหน้าตัดไปเลยเห็นไหมครับผมกันชนตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำไปเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมซึ่งแยกชิ้นออกเป็นสามส่วนนะครับผมซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมแล้วก็ตรงกลางนะครับผมถ้าสมมติเราเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ไปเฉี่ยวชนสามารถแกะชิ้นนี้เห็นไหมครับผมแกะน็อตออกไปแล้วก็เคลมหรือว่าเปลี่ยนได้ทันทีไม่เสียเวลามากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมจริงๆเนี่ย ตัวนี้เนี่ยด้วยเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวธรรมดานะครับผมก็เลยให้เป็นไฟโคมตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้จริงๆมันก็จะมีตัวที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็เป็น daylight อยู่ข้างๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือว่าเติมแต่งได้นะครับผมในส่วนตรงนี้ส่วนใหญ่คนที่ซื้อรถนี้ไปนะครับผมแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเอาไปทำ camping car นะครับผมก็จะเอาไปตกแต่งแน่นอนล้อที่เขาให้มาตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นล้อกระทะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็ไปเปลี่ยนนะครับผมถ้าเอาไปตกแต่งกันนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้ารถตัวนี้เนี่ยถ้าดูดีๆเฉพาะโฉมไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่า สีเทานะครับผมก็รู้สึกว่ารถมันต้องแต่งนะครับผมเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นครับผมในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมีทั้งเครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซินนะครับผมส่วนระบบเกียร์นะครับผมมีทั้ง manual แล้วก็มีทั้งเกียร์ออโต้นะครับผมส่วนเครื่องนะครับผมก็มีตั้งแต่ สองพัน นะครับผมแล้วก็ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็ม้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับผมเพื่อนๆขับขี่ได้สบายไปดูกันภายในดีกว่านะครับผมกระจกก็ประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆตัว Revo เลยนี่เห็นไหมครับผมเป็นกระจกอัตโนมัติแล้วก็ฝาเปิดเนี่ย เห็นไหมครับ เท่เลยครับเพื่อนครับ คล้ายๆตัว รถ อะไรนะ ซี เอส อาร์ นะครับผมเพื่อนๆโอเคนะครับนี่เป็นภายในเดี๋ยวให้ดูนะครับผมภายใน อ่านี่ระยะการนั่งนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะปรับได้นิดหน่อยนะครับผมถ้าเป็นเจ้าตัว Carry เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าปรับได้หรือเปล่าแต่จริงๆผมมี Carry อยู่หนึ่งคันนะครับผม ผมว่า Carry เหนื่อยครับงานนี้นะครับผมข้างในก็จะออกแบบมารูปลักษณ์ที่สวยกว่านะครับผมนี่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับผมนี่ครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าไปใส่จอ แอล อี ดี ได้นะครับผมสำหรับใครที่จะนำไปตกแต่งตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับผมแอร์ก็ High Low High Low นี่เย็นแน่นอนครับผมแล้วก็ตัวตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมวางแก้วได้สองใบเบรกมือก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวรถเนี่ย ในห้องผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมเพื่อนๆส่วนหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมมาดูมาดูมาดูอ่ะอันนี้เราเปิดนะครับผม ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผมไม่ได้โชว์อะไรนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์ปกติแล้วก็มีเกจน้ำมันนะครับผมเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเขียนว่าเอ่อ Toyota Hilux เลยนะครับผมเพื่อนอ่ะซ้ายก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับผมขวาก็ตามรถสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมก็ ขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวไฟหน้าอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้ครับผมมีไม่ค่อยเห็นนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็น นี้ขึ้นกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าได้เลยทันทีเมื่อกี้ตอนเราเปิดตัวออกไปนะครับผม ทั้งซ้ายและขวานะครับผมด้านขวาคนขับนะครับผมก็จะเป็น one step นะครับผมมีกระจกนะครับผมกระจกก็เป็นกระจกธรรมดานะครับผมไม่ได้ตัดแสงอะไรแล้วก็มองข้างหลังได้ตรงนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกันเนี่ย นะครับผม ส่วนตัวเบาะครับผมมีความนิ่มกว่าเจ้าตัว Carry นิดนึงนะครับผมแล้วก็ปรับระดับได้มี belt ตรงนี้นะครับผมข้างหลังก็ น่าจะใส่พวกอุปกรณ์นะครับผมเล็กๆน้อยๆได้ไม่กว้างมากนะครับผมเพื่อนๆในส่วนของข้างหลังนะแต่ตัวห้องผู้โดยสารเนี่ยออกแบบมาเหมือนกับรถบรรทุกเลยนะครับผมดูช่วงประตูทำให้เราเนี่ยขึ้นลงได้สะดวกง่ายๆประตูก็จะบานใหญ่เลยเห็นปะนะครับผมตรงนี้ก็จะมีเรียกว่ากันแสงนะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นข้างในส่วนนะครับผมถ้าสมมติว่าเป็นตัวท็อปนะครับผมก็เอ่อจะเป็น trim ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับผมที่วันก่อนเราไปดูกันเจ้าตัวสีดำนะครับผมก็จะรูปลักษณ์สวยเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมี trim สีส้มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่เครื่องยนต์ดีกว่านะครับผม เอา อ่ะ เครื่องยนต์นะครับผมจริงๆผมว่ารถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความหนาเลยนะครับผม นี่ อ่ะโอเค เครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องเดียวกับเจ้าตัว Revo นะครับผมเครื่องยนต์นี่เหมือนกันเลยตัวนี้ก็เป็นดีเซลนะครับผมเพื่อนๆตัวห้องเครื่องเนี่ยมันจะแคบขึ้นมานิดนึงนะครับผมกับให้ชิดกับห้องผู้โดยสารเห็นไหมครับสังเกตไหมครับผมถ้าเป็น Revo เนี่ยคือตัวฝากระโปรงนี่มันก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมกว้างกว่านิดนึงนะครับผมแต่เครื่องเหมือนกันนะครับผมถามว่าทำไมเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้ตัวกระบะเนี่ย สามารถที่จะ บรรทุกได้กว้างขึ้นนะครับผมมีระยะที่ นี่กว้างเลยเห็นไหมครับผม บ่ะโอเคนะครับผมเครื่องยนต์อย่างที่บอกไปครับผมมีตั้งแต่ สองพัน สองพันสี่ แล้วก็ สองพันเจ็ด นะครับผมใครชอบแบบไหนนะครับผมอยู่ในช่วงของราคาน้ำมันที่แพงถูกนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอาจจะออกตัวไม่เหมือนกับเบนซินนะครับผมแต่ว่าผมชอบเอ่อความประหยัดของมันนะครับผมแล้วก็แรงในการบรรทุกนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ work กว่านะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมภายนอกก็ประมาณนี้นะครับผม มาต่อกันครับผมที่เรื่องของช่วงล่างนะครับผมก็ด้วยเป็นรถบรรทุกกระบะนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยช่วงล่างเนี่ยก็คล้ายๆกัน นะครับผมคล้ายๆกันกับเจ้าตัว เอ่อ Revo นะครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมเป็นสปริงแหนบนะครับผมนี่เห็นไหมครับผมแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเห็นไหมครับผมว่ามันไม่มีซุ้มล้อมันทำให้กระบะเนี่ยสามารถที่จะบรรทุกได้มากขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็จะโล่งไปเลยเห็นไหมครับ ก็จะไม่เหมือนกระบะทั่วไปที่มันอาจจะเรียกว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับผมแล้วก็ปิดหมดนะครับผมในช่วงของเอ่อโครงล่างตรงนี้นะครับผมอ่ะ เห็นไหมครับผม นี่ก็เป็นช่วง ช่วงล่างนะ โอเคเวลาปิดครับผมมาดูฝั่งข้าง ข้างหลังกันดีกว่านะครับผมอ่ะ มีโลโก้ Toyota ตรงนี้ครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็จะเรียกว่าออกมาให้เราเห็นกันเลยนะครับผมคล้ายๆรถบรรทุกทั่วไปนะครับผมตรงนี้ก็ปิดแผ่นป้ายทะเบียนนะโอเคช่วงรถก็ตัวนี้ด้วยเป็นตัว เขาเรียกว่า long wheelbase นะครับผมระยะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับผมมมนะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น short wheelbase นะครับผมก็อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับผมฝาน้ำมันก็จะนี่เลยนะครับผมใส่ตรงนี้นี่นะครับผมเหมือนรถบรรทุกนะครับผมไม่มีฝาปิดอะไรแต่ถ้าใครเอาไปตกแต่งก็สามารถเอาไปได้นี่นะครับผมด้านฝั่งเอ่อคนนั่งข้างนะครับผมเปิดประตูตรงนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะให้ดูตรงนี้หน่อยนะครับผมว่าเบาะเนี่ยมันปรับได้นี่เห็นไหมครับผมสามารถที่จะใส่ของได้เล็กน้อยนะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ออกแบบ นี่ให้เหมือนกับเก๋งสักนิดหน่อยมีช่องใส่ของได้นะครับผม โอเคโดยส่วนตัวครับผมผมว่า Carry Suzuki Carry เหนื่อยแน่นอนครับผมเจอตัวนี้ไปนะครับผมเพราะว่ารูปลักษณ์โฉมรถนะครับผมมองจากตรงนี้นะครับผมสวยมากนี่ให้ดูตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมสวยมากนะครับ ซึ่งรู้สึกชอบเลยนะครับผมอ่ะใครที่กำลังหารถอเนกประสงค์เพื่อนำไปใช้งานทำ food truck นะครับผมสาย camping นะครับผมที่กำลังหารถนะครับผมผมว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับผมถ้าสมมุติว่าเอาไปทำรถบ้านนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางนะครับผมเหมือนที่ผมเดินทางไปนะครับจริงๆถามว่าเอ่ออยากจะได้ไหมอยากจะได้อยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าจริงๆตอนแรกผมก็ไปมองรถตู้เอาไว้เพื่อที่จะทำรถบ้านแล้วก็เอ่อใส่เขาเรียกว่า ตัวบรรทุกรถมอไซค์ข้างหลังนะครับผมแล้วก็ทำเป็นสาย camping car นะครับผมเดินทางออกไปนะครับผมแต่พอมาเห็นตัวนี้นะครับผมรู้สึก เออมันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติตกแต่งออกมานะครับผมสวยแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อเจ้าตัว Hilux Champ นะครับผมหรือว่า Toyota All New Hilux Champ นะครับผมนี่ก็เรียกว่าเป็นรถโฉมใหม่เพิ่งเปิดตัวไปได้ประมาณเดือน สอง เดือน สาม เดือนนะครับผมใครที่ชอบนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับผมส่วนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ Toyota นะครับผมที่ภูเก็ตมากๆ แล้วก็เซลล์ของเราที่น่ารักนะครับผมนั่นก็คือรถซีโรสนะครับผมใครสนใจตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้จ๊อดจัดแน่นะครับผมก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับผม